สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ออกมาเช็คหมายหมึกกับไต๋เล็กนะครับ กำลังขับเรือเข้าหมายแรกครับ มีตัวหรือไม่มีตัวเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าครึ่งวันจะได้เท่าไหร่ อันนี้เราจอดหมายแรกแล้วนะครับ ใกล้ๆฝั่งนะครับ เช็คหลุมหมายแรกครับ จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวมาคอยรับชมกันครับ ตอนนี้ไตโดนแล้วครับ หมายแรกครับ กับตัวแรก กำลังอัดมาแล้วครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้ นี่ครับ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ครับ โอเคครับ ย้ายหมายแล้วครับ หมายแรกได้มาหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวไปเข้ากองที่สองกันครับ กองเทียมครับ อันนี้ไต่กดตัวที่สองมาอีกแล้วครับ มีไซส์อยู่นะครับ กินไตอยู่คนเดียวครับตอนนี้ หัวเรือยังไม่ทานเลยยังไม่กินเลยครับ มาแล้วครับ โอ้ยมีไซส์ครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย นี่ครับ โอเคครับ ลุ้นไม้ต่อไปกันครับ ไต่กดไปแล้วครับ สองไม้ติด กินท้ายเรืออยู่คันเดียวครับ นี่ครับ ตีนฟ้าเปิดแล้วหมึกจับแล้วครับ โอ้โหตัวนี้
สวยอีกแล้ว
ดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ตีนฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น หมึกกำลังเริ่มฉวยแล้วครับ
นี่ ตัวแรกของปีตัวแรกของปี โอ้โหไซส์ โบโบเลยครับโบโบเลยครับ
โอเคครับ ท้ายเรือกดไม้แล้วครับไต่ได้มาอีกหนึ่งครับผม มาเลยครับ ไม่ฮี่ ไซส์ครับ ไซส์สวยครับ งานหยาบแล้วครับ ลมลงแต่เช้าเลยครับ
ไปเถอะไป
หาย้ายหมายหลบลมแล้วครับ
ตามไปเถอะตามไป
อาจจะต้องไปหมายในแล้วครับ ไปแล้วครับหนึ่ง ลมมาอู้เลย กลับฝั่งแล้วครับ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ ลมมาวีดวีดเลย เรือทยอยเข้ากันหมดแล้วครับ ขึ้นหัวแตกมาแล้วครับ ไหนบอกอยู่ไปก็เครียดครับ เข้าฝั่งกันดีกว่า
ปลอดภัยครับปลอดภัย
เดี๋ยวน้ำดีๆมาหาผลงานกันใหม่ครับ โอเคครับผม นั่งเรือเล่นคลื่นไปก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานเลยครับ นี่ครับ ไหลสวยๆอยู่ครับ สดๆครับ ดิ้นดิ้น ออก6 โมงครับ8 โมงหน่อยๆเข้าฝั่งแล้วครับ ลมมาครับเรือเล็กสู้ไม่ไหวครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากผลงานไว้เท่านี้นะครับ นี่ครับ ย้อนแสงนิดนึงพอได้ครับพอได้
โอ้ฝาก
โลกว่าครับ โอเคครับ